สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพาเลาะโคกอีกเนาะครับ หาเก็บผักติ้วโคกบ้านเฮาก็แห้งแห้งเนาะครับ ฝนบ่มาเลยเบิ่งผักติ้วยังสิยังบ่บุนี่เบิ่งป่าเฮาแห้งหน้าแล้งเนาะครับก็สิอากาศอารมณ์ก็สิประมาณนี้แหละครับเบิ่งติ้วก็สิตะปอแตะแปะแล้วเขาเจ้าก็เก็บไปเรื่อยเนาะเบิ่งเหลือเหลือแบบยอดน้อยๆ
นี่
ปอแตะแปะนะครับเบิ่งกำลังแบบปงขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะครับอ่ะลองไปเก็บเบิ่งสิพอได้จักซุปบ่เนาะครับเนาะได้เก็บไปรอบที่แล้วนะครับเบิ่งหายโล้นเบิดล่ะฝนมามาอีกเนาะครับ ก็เลยบ่ปงแหมครับสิได้บ่เฮามื้อนี้
สิได้บ่นี่
เนาะจะได้บ่คือมาพี่น้องพอห่างๆนี่ล่ะเบิ่งใบเราก็เหี่ยวเบิดเนาะ
มันว่าฝนบ่ตก
คือฝนบ่มาให้เนาะเบิ่งโอ้ยคือเหี่ยวแบบแสบๆเลยเบิ่งคือฝนบ่มาใบก็ห่างสิได้พอได้ซุปบ่ล่ะคือเหี่ยวแสบๆอยู่แท้
สวัสดีค่ะวันนี้พามาเก็บผักติ้ว
อือ เหี่ยวครับพี่น้อง
ติ้วก็บ่มีฝนบ่
เออฝนบ่มาให้
มา
เป็นเหี่ยวเป็นแบบ
ที่แล้วเก็บได้คักกว่านี้อยู่เด้
กระตาเฮาแหมคือว่ามันถือมานำนี่นอกเที่ยที่แล้วยังได้กว่านี้อยู่ แต่ว่าอันนี้มันมันหักมีอยู่แต่ว่ามันหักแบบเหี่ยวแน่เหี่ยวแบบตุบๆเลยแต่อยากเป็นดอกอยู่ได้เบิ่งพุ่น
นั่งได้กว่านี้อยู่ แซ่บอยู่ได้สุกมื้อนั้น
เออแซ่บเฮาเก็บอันสวนอยู่หลังบ้านเฮาไปแล้วเนาะครับมันกำลังรอมันป่งไว้ครับ ก็เลยว่าคือเขาโคกมานี่สิได้พอได้ซุปบ่มันคือจังทรงเหี่ยวฝนบ่มาใส่ไหมครับเบิ่งเหี่ยวแห้งอีหลีมันก็สิพอได้อยู่แหละแต่ว่ามันหักอาจสิบ่ได้งามเนาะครับน้าแหม่มเลาว่าอั่นผักติ้วบ่หาง่ายดอก
เออ เอามามาแม่
มันมีความยืดหยุ่นนะครับสิมีความยืดหยุ่นมันก็สิก็คือการแบบเออสิสามารถต้มต้มบ่บ่โดนเนาะมันมันแบบมันมันอ่อนแล้วมันมีความเหี่ยวอยู่ในนี่แล้วโอ้ยน่ะมันพูดถึงคันฝนมานี่คือสิขึ้นอยู่เดะเนาะคราวเดียวเดะนี่มันหลายอยู่นี่มีหลายอยู่เดะนี่เอาเอาดึงไว้อ่ะ
หลาย ต้นเดียวนี่ พุ่นกดไปจับไปเด้อกดไปปลายของเขายังอยู่
อืม
กดไอ้นี่มันคักโพด
พี่น้องมันอยู่ไกลก็อาจสิเหลียวบ่เห็นปานใดเนาะครับว่าใบ
เอาไว้เลย
น้อยอีหลี
ไม่น้อยโพด
เออ
มันก็มีอยู่
มันมีอยู่ถือว่าถามว่ามีบ่ก็มีหากแต่ว่าหากมันก็บ่ได้งามเนาะครับบ่ได้งามคือฝนมานี่แหล้วฝนบ่มาให้อืม
อันนี้ติ้วแดงให้ติ้วขาวเนี่ย
นี่เพิ่นก็อยากสิเป็นดอกนั่นอยู่เดี๋ยวนี้นี่
นี่
มีความดอกอยู่ไหมแต่ว่าหักเนาะจังว่าล่ะฝน
ทุกปีฝนมาเก็บบ่ต้นเดียวนี่เก็บบ่หมดเลย
อืม จังไดงงว่าบ้านเฮาฝนบ่มีเลย
ทางอื่นเขาตกคักคัก
เออ ก็ตกจนว่ามีน้ำหงน้ำอันนี้ ทางปทุมรัฐเนาะ
นี่เห็นป่ะกำลังสิ
โหดเลยครับพี่น้อง นี่แหละ เพิ่นพาว่าโหดผักติ๋วประมาณนี้แหละห่าง
อืม
โหดงาเลย เนาะโอเค อืม อ่ะสายตา แซ่บอยู่เด้เนาะเฮา
แซ่บ
ซุปยามใดก็แซ่บยายแต๋วซุปอ่ะ เออมันแบบ
มันสิได้ซุปอีกบ่
ซุปใส่ปลาทูเนาะเออ
อืม
แลงให้เพิ่นซุปอีกเลยนี่ มันพอได้ซุปอยู่ดอก แซ่บอยู่ยังวะ ใส่ปลาทูแบบนัวๆเนาะ
ว่าสิไปตลาดอยู่มันติ
ใคร
อ๋ออ๋อ
เออ เจ้าไปบ่ซั่น
ไปหาซื้อ
ซื้อปลา
กับข้าว
ซื้อปลาทูนำ
หาซื้อกับข้าว
ซื้อปลาทู
ซื้อปลาทูมาให้เพิ่นนำ
อืม ซื้อปลาทูมาให้ยายแต๋ว ครับ แต่บูเรากินบ่นี่ ฮะ
กิน
เออเฮ็ดแล้วก็แบ่งให้ไปให้แต่ว่าเราต้องเก็บหลายๆเติบเด้
อืม
เราต้องเก็บให้ได้หลายๆเติบเพราะว่า คือสมาชิกเราคือสิหลายเพราะว่ามันมันแซ่บอยู่เด้มื้อนั้น
แซ่บ
แม่แหม่มเราก็มากิน เนาะใส่แบบ ก็ซ้ำมื้อนั้นล่ะยายจุ๋มเนาะเห็นบ่หมายถึงว่า
มันเขาเสร็จ หมายถึงว่าเฮาฮู้ได้ดีกว่ามื้อนั้นอยู่
จื้อ
บ่ว่าเฮากล้องได้แหมมื้อนั้นคือกล้องคือเฮาบ่ได้เห็นต้นนี้
อ๋อ เราบ่กองเราบ่เห็นต้นนี้ติ ต้นนี้มันถือว่าหลายกว่าอยู่
อืม
เนี่ยใบมันใบมันใหญ่กว่าใบมื้อนั้นมื้อนั้นอยู่เดะแต่ว่าหามันเหี่ยวเนาะมื้อนี้มันเหี่ยว
ใบใหญ่ ใบใหญ่กว่า เออ วังเฮาว่ามันฝนตกเด้ช่วงนั้น
ก็ด้วยเพราะว่าแดดคักแดดแหน่โพดล่ะเออช่วงนั้นฝนยังมีมีนิดๆอยู่ งานนี่เด้ กองได้เนาะครับผักติ๋วมันมีความแบบ งามันจะมีความยืดหยุ่นนะครับ
เหนียว
เราสามารถกองได้บ่โดยที่มัน มันบ่หักจังซี้เนาะ เออ มีความยืดหยุ่นสูง อืม ข้าวหนึ่งก็ยังได้อยู่เด่นครับพี่ เนาะ ไปลองเบิ่งต้นอื่นอีกบัดนี้
คุณเดแม่นบ่คุณ
ใช่ นู่นต้นนั้นต้นพุ่นน่ะสิได้กว่า
นี่แม่แม่นบ่นี่แม่นอยู่เด้นี่
ใส่ติ้วเหรอ ติ้วติ้วแดง
ฮะ
ไม่หมุนใช่ไหม
ไม่หมุน
อืม บ่หมุน ติ้วมนครับพอดี
ได้อยู่ต้นนี่
นิยมกินเนาะครับ ไปหาไปต้นอื่นต่อบัดนี้พอได้อยู่เล็มๆเอาเนาะครับ เสียการเล็ม เล็ม เนี่ยเพิ่นก็อยากสิมีดอกเด้พี่แม่ แต่ว่าฝนบ่มาให้จังหวะเนาะโอ้ยก็ได้ ดอกอยากสิโป่งพอโท แดดร้อนก็เป็นตาตกอยู่เด้แต่ก็คือบ่ตกบุ แต่ว่าเบิ่งแล้วสิเห็นว่าสิมีฝนอยู่แหม สองสามมื้อนี่แหละ
เขาก็ว่ายิ้มเก่า
อืม ก็ว่า อาจสิตกทางอื่นทางเฮา บ่ตกหรือจั่งใด
เห็นเขาว่ายิ้มเก่าฝนสิตก
อืมบ้านได้สวยปานใดเด้เนาะ
เออ
ว่าแม่นแดดแห้งแหมคือ
บ่บ่
คือเหี่ยวแท้เอ้า ก็
แดดบ่แห้งดอก
จังว่าล่ะ บ่ได้น้ำเนาะอันนี้งานนี้เอ้า นี่กวางมาเอา จับไว้เด้อเออ เอออันนี้ก็พอได้อยู่ ใบใหญ่เติบ โหดเลยครับโหด คันฝนมาเนาะเอ้ย
ฝนมาต้นเดียว
คือเสาเดียวคือเสียนี่เลยเดี๋ยวนี้ ก็คือสิปึบเลย
รอฝนเขาว่ายิ้มเก่านี่มา
อืม รอเบิ่งนะครับ ทางบ้านหมู่เจ้า อันตกบ่ครับ แชร์บอกนี่เด้อครับ <laughs> มาเม่นบอกเนี่ยว่าตก้บ่ทาง
โอ ย เหี่ยวคักแท้
สารคามสมกับว่าน้ำบ่ต้องอีหลีเนาะมีน้ำเลย
บ่ต้องมาบ่ต้องมีน้ำ
น้ำบ่ต้องพุ่นนะผู้ใดล่ะพาว่า ฝนก็เลยบ่มีเลย <laughs> ก็บ่มีน้ำอีหลีบัดนี้เอ้า จังไดล่ะ พี่งาพี่จุ้มเลย นี่งานนี่พี่ โอ้ย นี่แหละเนาะ วิธีแบบบ้านๆเฮา มันผัด
ติ้วแดง
มันผัดผัดแซ่บเนาะ มันผัดแซ่บซั่นเด้ อันพอแซ่บก็บ่อดสมอดสาพากันมาดอกครับ แต่ว่าอยู่ในสวนเฮาก็พอได้กินแต่ว่ามันหนัก สองต้นนึงเนาะ
สองต้น
เออก็ต้องรอระยะเวลาเพิ่นปลงใหม่อีกแล้ว เฮาก็ได้เป็นบาง ช่วง คันใส่ปริมาณหลายเนาะเฮาก็ต้องหาแบบหลายๆต้น นั่นที่เห็นเฮาเก็บอยู่หลังบ้านน่ะเนาะครับมีอยู่สองต้น สองต้นถามว่าพอคันเฮ็ดอย่างอื่นเนาะ อิหยังก็เขาเอิ้นต้มส้มบ่เออก็พอได้
ต้ม ต้มต้มใส่ปลาก็พอได้อยู่
เออบ่ได้ใส่หลายเพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่หลายทอเฮาซุปเนาะซุปมันต้องใส่แบบ ปริมาณแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทั้งหมด เห็น เพิ่นก็อยากปลงออกจาก นี่
ทางเขา
อืม
ตะปูตะปิอยู่
ปูติปีอยู่นี่ดอกก็อยากออกอยู่ครับนี่ แต่ว่า มันมีน้ำ ฝนบ่มาหาย มันโหดได้ดีกว่ามือนั่นอยู่เด้
หูได้ก็มื้อนั้นแต่มัน
แต่ว่าหากแค่ว่ารู้สึกว่าเหี่ยวซื่อๆ
บ่หลาย แต่มื้อนั้นมาเหี่ยวมันมันไอ้
เออ มื้อนั้นน่ะสดกว่าเพราะว่าเพื่อฝนแบบถือฝนใหม่เนาะ
อืม แล้วก็ใบใหญ่กว่ามื้อนั้นอีก
เนี่ยครับได้ นิดๆหน่อยๆบ่ทันได้ได้หลายหรอก ก็อยากได้หลายอยู่ครับเพราะว่าคนเกิดสิกินนำกันหลายอยู่ มาอีกต้นหนึ่งงานนี้ คุณแม่ดอกเต็มอยู่
เขาอยากมันมันอยากดอกออกอยู่
อยากออกดอก มันอยากออกดอกว่าซั่นเอ้าจับพี่เห็นบ่พี่ดอกดอกกำลังจะออกเต็มเลยครับพี่ หากแต่ว่าจังหวะเนาะเออ
เบิ่งนะ โอ้ยฝนเอ้ยมาน่ะเถิด
เออ สาธุ สาธุ คันว่าคือคือพวกกัน อิหยังเกาะบักม่วงบักหยังบักยมจังซี่แหมคือจังดกแท้คือจังฝนดีเนาะ
อืม
แม่นบ่
บักม่วงปันอยู่ซั่น
ผู้เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าคันบักม่วงปีใด ดกนี่คือฝนสิดีเพิ่นน่ะเอ้า อันนี้สิมาให้ยามใดคือจัง มิดอิ่มซิมอยู่แท้
แม่นติวอะนะเดี๋ยวไปเบิ่งกันตอน
เนาะ มิดอิ่มซิมแหม ฝนเอ้ยฝน น้ำจนว่าสิหมดอันหนองวัดสะละแหม จนให้ควายให้งัวกินก็สิบ่มีแล้ว นี่ครับ อันนี้เนี่ย จะเป็นแกนดอกเพิ่น ช่อดอก คันแบบว่า มาที่ดอกเนาะซุปกระแสบเลยดอกมัน ซ้ำนี่เขาสิพ่อซุปตีจุ่ม ว่าหนาพ่อเนาะ
บ่รู้ เลย
เนาะ
มันบ่พอหรอกสำนี่
อืม
แต่มื้อนั้นเฮาได้หลายพันมื้อที่เฮาเก็บอยู่บ้าน
ก็หลายบ่กับบ่ได้ปานใดเด้ล่ะ
แต่มันก็ต้มแล้วก็ยุบเอาสวยเนาะ
เออคันต้มแล้วก็สิยุบไปอีก อืมงานนึงเด้ งานนี่
โอ้ยแมงวันแมงวี
โอ้ยฮ้อนล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้
โอ้ย ห่วย
เดี๋ยวเฮาสิไปเดี๋ยวเฮาสิไปเอาเติมอยู่ในนี่เฮียนพอมีบ่พอได้ไปเล่มบ่
อันใด
มันก็พอได้โหดอยู่เดะนี่
พอได้หูพอได้หูก็มื้อนั้นอยู่
แต่มัน เออแต่ว่ามันหักเหี่ยว
มันเหี่ยว
อากาศมันก็ร้อนนำล่ะ ร้อนล่ะพี่น้อง สิไหวกันบ่นี่ แดดนะ เป็นหลอกเป็นลมไปอีกง่ายอีกแล้วเนาะ ว่ามีคน คันว่าแบบฝนมานี่ คนก็สิเต็มโคกอยู่เดะเนาะ
โอ้ย แมงวีแมงวัน
ครับ อืม อืม ใส่หม้องใดอีกบัดนี้ต้นใดอีก เล็มๆเอานะครับ
หมู่นั่นมันก็มีแต่สูงเลย
เบิ่งเนาะครับเขาโคกเขาป่าเก็บผักติ้วจังได๋มาพ้อกล้วย กลางโคกกลางป่าบัดนี้เอ้า แล้วเฮ็ดจั่งใดเฮาลัดทางบ่หรือจั่งใดคือบ่พากันไปล่ะ เนาะครับ นี่ก็วิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮานี่แหละเนาะครับเบิ่งเบิ่ง ตื่นเฮาแล้วบ่ จั่งใดฮะ นะครับจั่งใดก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้